ทักทายครับ อยู่กับผมโป้ย Number8 Snap อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการแต่งรูปนะครับ ก็ พอดีมีคนขอเข้ามาใน Tiktok นะครับแบบว่าหลายครั้งแล้ว ก็เลยคิดว่า มันต้องมีคลิปแล้วแหละขอกันมาบ่อยขนาดนี้นะครับ ก็มีน้องๆนะครับ อยากดูผมแต่งรูปรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ส่วนตัวไม่ค่อยได้ถ่ายมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่นะแล้วน้อง request ว่าขอเป็นเวฟด้วยนะครับ ก็เลยไปลากเวฟรุ่นน้องมานะครับ เป็นเวฟ125ครับ ก็เดี๋ยวมาลองแต่งภาพให้ดูว่าเวฟ125แต่งออกมาจะเป็นประมาณไหนนะครับ ก็ ใบนี้เนี่ยกดตอนกลางคืนด้วยนะครับ ใครที่แบบอยากดูแบบว่าแต่งรูปตอนกลางคืนแล้วเป็นมอไซค์เนี่ยก็ถือว่าเบิ้ลไปเลยแล้วกันนะครับในคลิปนี้ ก่อนไปดูกันนะครับ ฝาก Subscribe ช่องให้ผมสักนิดนึงนะครับ ก็มีคนขอเข้ามาหลายเรื่องราวนะครับ มีคนตามเยอะมากใน Tiktok นะครับ แต่ว่า YouTube เนี่ยเงียบเหงามากเลยนะครับ ก็ Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจนิดนึงนะครับ จะได้มีแรงทำต่อไปเรื่อยๆ เวลาเพื่อนๆมาขอว่าอยากดูเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นจะได้แบบมีแรงลุกขึ้นมาทำนะครับ ไม่งั้นมันจะหมดแรงซะก่อนนะครับ โอเค วันนี้แต่งรูปรถมอไซค์ครับเวฟ125 เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ let's go เอาละครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับที่ขอเข้ามาถล่มทลายมากนะครับใน Tiktok นะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าขอแล้วเข้ามาดูใน YouTube หรือเปล่านะครับทำไม YouTube มันเงียบแปลกๆนะครับอ่ะไม่เป็นไรก็มาจัดให้นะครับ ก็ขอเข้ามาเยอะนะครับ เกี่ยวกับการแต่งรูปรถมอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์แบบว่ามอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปนะครับ ก็ส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยได้ถ่ายมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่นะครับ ก็เลย ภาพนี้ก็เลยไปถ่ายรถรุ่นน้องมานะครับ พอดีมีน้องแบบเขาใช้อยู่ก็เลยบอกเฮ้ยเอามาถ่ายหน่อยนะครับ ก็ได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก่อนจะไปแต่งนะครับ มีคนถามว่าไอ้ไฟแฉกๆเห็นในรูปไหมครับ ไฟเป็นแฉกๆมันถ่ายยังไงหรือมันแต่งยังไง จริงๆไอ้ไฟแฉกๆเนี่ย มันต้องทำตั้งแต่ตอนที่ถ่ายนะครับ แต่ว่าถ้าใครถ่ายไม่ได้ใช้กล้องโปรถ่ายหรือว่าไม่ได้ใช้กล้องโทรศัพท์ที่มีโหมดโปรอะไรเงี้ย มันจะถ่ายเป็นแฉกไม่ได้นะครับ แต่มันก็มีแอปที่สามารถทำให้ไฟเป็นแฉกได้เนาะ อันนี้เดี๋ยวว่าคลิปหน้านะ วันนี้เดี๋ยวเราแต่งรูปรถมอไซค์คันนี้ก่อน โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็ ยังไม่เสร็จสิ ยังไม่เริ่มเลย <laughs> Import ภาพเข้ามาใน Lightroom ให้เรียบร้อยนะครับ ใครใช้เวอร์ชัน PC ก็เหมือนผมเลย ใครใช้โทรศัพท์ก็ ปรับตามได้นะครับ เพราะว่าการปรับแต่งในโทรศัพท์กับ PC เนี่ยเหมือนกันนะครับ เหมือนที่บอกทุกคลิปว่ามันเหมือนกันแหละ มาที่ Develop ครับ ใบนี้นะครับ เราเริ่มทีละอย่างแล้วกันครับ ส่วนตัวผมว่าเนี่ย ผมมาไฟวาดมานะ แต่ว่ามันมืดอ่ะ เดี๋ยวเพิ่ม Exposure ก่อนครับ ถ้าโทรศัพท์ก็เป็นการรับแสงนะครับ อยู่ในหัวข้อแสงเพิ่มได้เลย อ่ะ เพิ่มขึ้นมาประมาณนี้ก่อนครับ เสร็จแล้วผมต้องการให้ contrast มันบางลงนะครับ ใบนี้เพราะว่า พื้นหลังเนี่ยก็เป็นต้นไม้เนาะ ถนนก็สีเข้ม ตัวรถก็สีเข้ม คือเดี๋ยวเราไปเร่งอย่างอื่นเอา เราเอา contrast ลงก่อน ลบ contrast สัก 30-40 ครับ อ่ะ จุดสะท้อนคันนี้ไม่ได้เยอะมากนะครับ ไม่พอด้วยซ้ำไป ผมเพิ่มไฮไลท์ดีกว่า ดันไฮไลท์มาทางขวาครับ ประมาณนี้ครับ 30 Shadow นะครับ ภาพนี้จริงๆ ถ้าอยากให้สว่างขึ้นก็ดัน Shadow ช่วยได้ครับ ลบ Shadow มาทางขวานะครับ ประมาณ 30 ครับ อ่ะ ได้เหมือนกัน อันนี้ถ้าใครปรับตามเวอร์ชันโทรศัพท์อยู่นะครับ ก็ Exposure การรับแสงนะครับ Contrast ก็เขียนว่า Contrast เลย Highlight ก็น่าจะเขียนว่า Highlight เหมือนกันครับในเวอร์ชันโทรศัพท์ Shadow คือเงานะครับ สีขาวสีดำตรงนี้ปล่อยมันไป แล้วข้ามมันไปนะครับ มาถึงตรงนี้ครับ ตรง Preset เนี่ย ถ้าเป็นในโทรศัพท์เนี่ยจะเป็นหัวข้อที่เขียนว่า Effect นะครับ ก็พอมาอยู่ในหัวข้อ Effect นะครับ บนมือถือนะ บน PC ก็เป็น Preset นะครับ เราปรับ Texture ครับ หรือว่าพื้นผิวเนี่ยขึ้นมาสัก 30-40 ครับ ปรับ Clarity หรือว่าความชัดนะครับ ขึ้นมาสัก 30 แล้วกันครับสำหรับภาพนี้ เพราะว่าจริงๆ ภาพนี้เนี่ย มันเคยปรับไว้รอบนึงแล้วมันพอดีหาไฟล์ไม่เจอแล้วมันเอามาจาก Facebook นะครับ มันจะแตกนิดนึง มันปรับเยอะไม่ได้เนาะ แต่ของเพื่อนๆเนี่ย ถ้าถ่ายมาใหม่สดๆเนี่ยก็ปรับได้นะครับ โอเค Dehaze ครับ หรือลบหมอกควันนะครับ ปรับขึ้นมาประมาณ 50 ครับ ตรงนี้ถ้ามันเกินเล็กเกินน้อยนิดหน่อยนี่ไม่เป็นไรนะครับ ผมปรับสีลงนิดนึงแล้วกัน ผมว่ามันสว่างไปละ ประมาณนี้น่าจะสวยกว่า ทีนี้เราย้อนขึ้นมาข้างบนนิดนึง ตรง temp นะครับ อุณหภูมิ ตรงนี้เนี่ยผมว่าด้วยความที่รถสีแบบนี้แล้วของแต่งแบบว่าโช้คเหลืองล้อทองใช่ไหม ต้นไม้ก็เขียว ถ้าอุณหภูมิมันติดเหลืองเนี่ยผมว่ามันไม่สวยป่ะ มันจะออกแนวแบบว่าสีโทนเหลืองไปเลยอะครับ ผมว่าดึงมาฟ้าดีกว่าครับ นิดนึง แต่ว่าไม่ต้องดึงเยอะนะครับ ลบมานิดหน่อยพอ อ่ะ ให้มันเด่นชัดระหว่างสีเขียวของต้นไม้กับสีเขียวของรถ แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยให้แสงมันดูแบบว่าอ่อนลงนิดนึงนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ ใครใช้ PC นะครับ Sharpening ตรงนี้ก็เปิดสัก 20 ก็ได้ครับ แล้วก็ถ้าภาพมีเม็ดน้อยถ่ายมาตอนกลางคืนมีน้อยแบบว่าไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ ก็ใช้ Noise Reduction ตรงนี้สัก 20 ครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เวอร์ชันมือถือก็มีนะครับ PC ก็มี Tone Curve นะครับ เรามาปรับ Tone Curve กันอีกสักหน่อยครับ โดยผมจะปรับตรงหัวข้อตรงนี้เลยนะครับ ไม่ดึงเส้นตรงนี้นะครับ ผมจะปรับไฮไลท์มาทางขวาครับ บวก 20 ถึง 30 ครับ ปรับ light มาทางขวาประมาณบวก 5 ถึง 10 ครับ ค่า dark มาทางขวาประมาณบวก 10 ครับ แล้วก็ Shadow มาขวาครับ ประมาณบวก 10 เช่นกันครับ อ่ะ เกินเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้เรามาปรับส่วนของสีเพิ่มนิดนึงครับ ตรงนี้ถ้าใครใช้เป็นโทรศัพท์ก็เข้าไปในหัวข้อสีนะครับ แล้วมันจะมีแบบว่าปุ่มที่เขียนว่า mix สีนะครับ ถ้าใครลดสีเขียวเหมือนกัน แล้วก็ถ่ายมาต้นไม้สีเขียวเหมือนกัน ทำตามได้นะครับ มาที่ green ครับ สีเขียว ผมจะปรับให้มันอ่อนลงนิดนึงครับ ผมจะปรับทุกอย่างนะครับ ลบลงมาประมาณอย่างลบ10ครับ ค่า hue ก็ลบ10ครับ Saturation ลบ10ครับ แล้วก็ Luminance ลบ10ครับ อ่ะประมาณนี้ครับ ผมก็ค่อนข้างโอเคละสำหรับใบนี้นะ ไม่น่าเพิ่มเติมอะไรแล้ว เอาเป็นว่า ใบนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองดูภาพแบบว่า before after ดูนะครับ ภาพซ้ายมือคือ before นะครับ ภาพขวามือคือ after นะครับ ก็ มีความสว่างขึ้นนะครับ ส่วนความคมความชัดเนี่ยก็แตกต่างจากเดิมไม่มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันปรับรีดเยอะไม่ได้จริงๆ ของเดิมเนี่ยมันก็ค่อนข้างคมแล้ว เพราะมันถูกปรับมาแล้ว1ครั้งนะครับ ถ้าใครชอบภาพโทนสว่างเข้มๆนะครับ ก็ภาพขวานะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบโทน dark ๆเนี่ย ส่วนตัว original ที่เคยปรับไว้รอบแรกเนี่ย ผมว่าก็สวยแล้วแหละ อันนี้ก็มา guideline ให้ดูนะครับสำหรับสายมอเตอร์ไซค์ที่ขอเข้ามานะครับ ก็ มีน้องใน TikTok ขอเข้ามาว่าขอเป็นเวฟเลยนะครับ เฉพาะก็มีแค่ตัวนี้นะครับเวฟที่เคยถ่ายนะครับ ตัวอื่นก็ไม่มีนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อยากดูเรื่องอะไรก็ คอมเมนต์เข้ามาทิ้งไว้ครับ แล้วก็กด Subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดเวลาผมมาลงคลิปนะ โอเค วันนี้ผมโป้ย Number8 Snap ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ